ครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องกันเป็นจักรยานพับที่น่ารักที่สุดจากค่าย Backer นะครับผมแล้วก็มาใหม่ล่าสุดด้วยเป็นตัว Backer Gravity X หรือว่า 6 speed นะครับผมก็ เรามาแกะกล่องพร้อมกันดีกว่าเพราะว่าลูกค้าหลายๆคนที่ซื้อไปนะก็ส่วนมากจะซื้อออนไลน์ใช่ไหมครับแล้วก็มันจะไปส่งที่บ้านคุณแบบเนี้ยเป็นกล่องเนี้ยไม่ใหญ่มากเล็กๆอย่างนี้เลยนะครับผมก็ บอกง่ายๆเลยนะครับมันประกอบง่ายมากตัวนี้นะไม่ต้องประกอบอะไรเลยมันเสร็จมาอยู่แล้วนะครับผมใส่แค่บันไดอย่างเดียวแล้วก็จบแล้วอ่ะเรามาดูกันนะว่าประกอบออกมาจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ตัด ตัวรัดกล่องก่อนแล้วก็ ตัวนี้สำคัญ อยากจะให้ค่อยๆเอาออกนะเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราดึงจักรยานออกมาแล้วไอ้ตัวเหล็กเนี่ยมันบาด ใส่สีเฟรมนะครับผมได้มากเลย ใจเย็นหน่อยเอาตัวนี้ออก อ่ะเข้ามาดูกันครับว่ามันแพ็คออกมาเป็นยังไง ให้ดูในกล่อง ครับมาเป็นคันอยู่แล้ว นะครับมีกล่องเล็กๆน้อยๆนี่เองแล้ววิธีเอาออกก็เอาออกมา ง่ายๆแบบนั้นเลย แบบนี้ อ๋อตัวเบาะครับ ตัวเบาะก็หน้าตาไม่เหมือนเดิมละ โอเคครับเบาะก็จะแยกมาแบบนี้นะ โอเคเราจะมาประกอบกันว่าตัวนี้เราจะประกอบยังไงนะครับผมมากางกันก่อน โอเคครับเราจะมาประกอบพร้อมกันเลยนะครับผมจะได้รู้ว่ามันง่ายได้มากจริงๆเลยนะครับผมก็จะมีอย่างแรกก็คือตัวเบาะอยากจะให้ใส่เบาะนะครับผมก็ใช้หกเหลี่ยมเบอร์5ขันเอานะครับ ขันออกทั้งคู่เลยเฉลี่ยกัน แบบนี้นะครับผมเอาตรงท้ายมันออกได้นะครับแล้วก็ค่อยดึงกลับเข้ามาใหม่ แล้วก็ขัน ครับผม ขันครั้งแรกไม่ต้องแน่นมากก็ได้ครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าองศาจริงๆเราอยู่ที่ไหนเนาะแค่เอาให้ตึงๆมือพอแล้วก็ตอนเอาลงมาด้านล่างเรียบร้อยแล้วลอง fitting กับรถดูครับผมเราจะได้ย้ายขึ้นลงตรงเบาะได้นะครับผมแล้วก็ความเอียงของเบาะก็มาปรับได้นะครับผมอยากจะให้ไปฝั่งไหนก็ดึงฝั่งนั้นตึงขึ้นนะครับแล้วก็คลายฝั่งข้างหลังด้วยอย่าลืมนะครับผมก็เอา คร่าวๆก่อนเบาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มาใส่บันไดครับ บันไดก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วฝั่งนี้ ฝั่งขวานะครับผมฝั่งซ้ายก็ให้ใส่เข้าไปนะครับผม ทาจระบีก่อนนิดนึงก็ดีนะครับผมเดี๋ยวผมไปทาจระบีแป๊บหนึ่ง ครับผมเช็คนะครับ ใส่คิดง่ายๆครับผมปั่นถอยหลังคือการใส่นะครับผม ตัวเนี้ยของผมเป็นกุญแจพิเศษเพราะว่ามันเป็นเบอร์15ก็จริงแต่ว่ามันบางเฉียบนะครับมันสำหรับสอดตรงบันไดได้ทุกรุ่นนะแต่ว่าไอตัว Gravity ตัวเนี้ยสามารถใช้15ธรรมดาทั่วไปได้เลยนะครับผมไม่ต้องซื้อเพิ่มก็ได้ ถอยหลังคือเข้าครับตึงมือก็พอเช็คฝั่งนี้ด้วยถอยหลังคือเข้าก็ปล่อยถอยหลังแล้วก็เข้านี่ครับ แกะสติกเกอร์ออก แล้วก็ที่เหลือก็แค่สูบลมยางครับแค่นี้ก็จบนะครับผมสำหรับการประกอบรถตัว Backer Gravity แล้วตอนนี้เราจะมาดู detail ด้านลึกกันครับผมว่าตัวนี้มีอะไรบ้างแล้วก็ต่างกันยังไงนะครับผมแล้วก็ได้อะไรไปบ้างเดี๋ยวจะมาดู detail กันครับ ด้านยางตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นของ Innova ละเมื่อก่อนจะเป็น Kenda นะครับผมแต่ว่าตัวเนี้ย Innova ตัวเนี้ยได้ลายแบบว่าลายเป็น slick เลยนะครับผมมันเอาไว้แบบนิ่มๆแล้วก็เกาะถนนดีไหมเกาะถนนดีแต่ว่าต้องแห้งนะครับผมส่วนมาก Brompton ก็จะใช้ตัวเนี้ยแหละเนาะจะเป็นแบบหน้าเรียบๆ slick แบบนี้นะครับผมก็ยางตัวนี้ก็เป็นยาง16นิ้วนะครับผมหรือว่าที่เราเรียกกันว่า Ertro อยู่ที่ 349 แล้วมันจะเขียนหน้ายางไว้ที่ 16 คูณ 1 1/4 นะครับผมถ้าเราอ่านจากตัวเลขอีกตัวหนึ่งมันก็คือกว้างอยู่ที่ 32 นะครับผมก็ อ้วนน่ารักเกาะถนนดีนะครับผมยางตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ล้อที่ได้ไปอ่ะก็เป็นล้ออลูมิเนียม แล้วก็ลื่นมากนะครับผมเป็นแบริ่งหมดเรียบร้อยแล้วด้านหน้าขึ้นซี่แบบตรงเลยนะครับผมส่วนด้านหลังเนี่ยก็ลื่นเหมือนกัน แต่ว่ามันจะได้เกียร์ที่เป็นเกียร์ดุมละของ Sturmey Archer นะครับผมรุ่น SRF3 ก็คือรุ่นเดียวกับตัวที่อยู่ในตัว Gravity 3 เกียร์นั่นแหละครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็น 6 เกียร์เพราะว่ามันเสริมฟัน ด้านหน้านะครับผมเสริม sprocket ด้านหน้าให้มีเป็น 2 ชั้น เพราะฉะนั้น 2 ด้านนอกแล้วก็คูณกับ 3 ที่อยู่ด้านในนะครับผมทำให้รุ่นนี้กลายเป็น 6 speed ซึ่งเป็นระบบที่ทำกันมานานแล้วนะครับผม Brompton ก็ทำแบบนี้ตัวนี้ก็ใช้แบบนี้นะครับผมจาก Sturmey Archer เหมือนกันด้วยนะครับผมอ่ะมาฟังเสียงกันนะ โอเคครับเสียงเกียร์ดุม ขึ้นจานหน้าก็ง่ายนะครับอ่ะลง ขึ้นลงนะครับผมก็ลงก็จะรู้สึกหนักกว่านิดนึงนะครับผมมันจะหนักเนาะไอตัวคอกมันจะเล็กนะครับผมแล้วก็ขึ้นมาด้านบนก็จะเบาขึ้นมาอีกนิดนึง ผมนั่งนับเมื่อกี้นะตัว จานเล็กสุดนะครับผมมันจะอยู่ที่13ฟัน แล้วก็ข้างหน้ามันก็จะต่างกันนิดเดียวครับก็จะกลายเป็น15ฟันแต่ว่าขึ้นเนินขึ้นเขาได้แล้วก็รอบขามันจะละเอียดกว่าเนาะเพราะว่ามันมี6เกียร์แล้วนะครับผม มาฟังตอนเปลี่ยนเกียร์หลังบ้าง นะครับผม เงียบขึ้น นะครับผมอันนี้ก็หนักสุดเลยตอนนี้ นะครับรู้สึกดีมากเลย ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบรถพับนะครับผมชอบการดีไซน์การออกแบบของเขาเนาะก็จะมีติดตัวไว้ตลอดนะครับผมแล้วก็ ชอบรถอังกฤษดูจากด้านหลัง นะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบรถอังกฤษนะตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะครับผมก็เลยเอามาขายนะมันน่ารักดีนะครับผม ด้านจานด้านหน้าตัวนี้ก็เป็นจานชั้นเดียวนะครับผมเขาเขียนว่าเป็น CNC ขนาด54ฟันนะครับผมก็เดิมๆแบบนี้ใช้ได้เลยไปเที่ยวได้ทั่วเลยเอาติดหลังรถไปนะแล้วก็ ขึ้นเขาก็ได้ไปเที่ยวเชียงรายนะครับผมไปเที่ยวภาคไหนก็ได้นะเอาติดหลังรถไปไม่ต้องปั่นไปเหนื่อยนะครับผมขับรถไปลงมาปุ๊บท่องเที่ยวเรียบร้อยอยากไปดูบ้านดูเมืองเขาแบบได้บรรยากาศ กลางรถพับออกไปปั่นสนุกดีนะครับผมชอบท่องเที่ยวแบบนี้เนาะ เลยขึ้นมาอีกนิดนะครับผมเลยขึ้นมาอีกนิดตัวนี้ก็จะเห็นตัวบังโคลนตัวนี้ก็จะได้แถมไปเลยนะครับผมเป็นพลาสติกแล้วก็มี mudguard ให้แล้วนี่ครับผมข้างหลังก็มีบังโคลนพลาสติกให้แล้วนะครับผมแล้วก็มี rack พร้อมกับ Easy View ให้เลยสามารถ ปั่นอย่างเงี้ยก็บรรทุกเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ได้นะครับผม สามารถหายางยืดเนาะยืดแล้วก็มารัดของตรงนี้ได้เล็กๆน้อยๆมี Easy Wheel ในการลากนะครับผมลากขึ้นรถไฟแล้วว่าเดินทางเราไม่อยากยกเราก็สามารถลากมันได้มี Easy Wheel แถมให้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับผม ตัวนี้แล้วก็ตัวเบรกด้านเนี้ยก็เป็นเบรกแบบ C clamp แล้วแต่ว่าจะไม่เหมือน C clamp ของตัวเสือหมอบทั่วไปนะครับผมมันจะเป็น C clamp ของรถพับแบบนี้โดยเฉพาะเพราะว่าตัว C clamp อ่ะมันจะลอดจากด้านใต้ขึ้นมานะครับผมเสือหมอบจะอยู่ข้างบนไงอันนี้จะลอดจากข้างใต้เพื่อการพับที่ได้เนียนกว่านะครับผมเป็นการออกแบบ ของ Brompton ก็พูดจริงๆแหละลิขสิทธิ์มันหมดแล้วเขาก็เลยทำได้นะครับผมก็เขาคิดมาดีแล้วก็ใช้มาหลายสิบปีนะครับผมเบรกแบบนี้นะ ต่อมาด้านตัวเฟรมนะครับผมเฟรมตัวนี้ก็จะเป็นตัว chromoly แล้วนะครับผมก็ตะเกียบ chromoly เฟรมตัวนี้ก็เป็น chromoly นะครับผมการทำสีก็ถือว่าสวยถ้าใครยังไม่ได้ดูว่าผมเทียบตัวนี้กับ Brompton แล้วเป็นยังไงนะครับผมให้ไปดูลิงก์ด้านบนเลยผมจะได้ชี้แจงเลยว่าใครบอกว่า รถ Backer เชื่อมไม่สวยนะมันมี รอยดูนะครับผมมีการเทียบอย่างชัดเจนตามคลิปด้านบนนะไปดูเปรียบเทียบได้เลยนะครับผม ซึ่ง Gravity X ตัวเนี้ยผมว่าเขาทำถือว่าผ่านเลยนะครับผมเยี่ยมเลยแล้วก็ด้านหลังนะครับผมก็มีการพับแบบนี้นะครับ กดเร็วแล้วก็พับ นะครับข้อพับต่างๆเนี่ยเป็นอันนี้หมดเลยนะไอตัวเนี้ยก็เป็นอลูมิเนียมนะครับผมแล้วก็ข้างหน้าก็มีตัวพับเป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับผมค่อนข้างมั่นคงเลยนี่ขึ้นมาปุ๊บก็ล็อกทันทีเลยนะครับผม เจ๋งมากแล้วก็ไอตัวเนี้ยก็จะมีตัว เรียกว่าอะไรแหละถ้าเป็น Alex Moulton เรียกเต้ายางอ่ะคือยางเป็น suspension ของมันเนี่ยแหละครับผมก็สามารถซื้อแต่งได้มี firm นะครับผมมี soft มี medium มีอะไรเนี่ยก็สามารถซื้อแต่งได้ตามอะไรทั่วไปเลยสามารถเทียบได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็น option ตัวเล็กๆให้เล่นนะครับผม โดยรถจักรยานทั่วไปถ้าเราปั่นมันอาจจะมีการสะเทือนนะทำไมเขาถึงชอบปั่นตัวรถลักษณะนี้กันเพราะว่ามันจะมีการสะเทือนตรงนี้ให้ด้วยนะครับผม ต่อมานะครับผมก็คือตัวหลักอานตัวนี้ได้ของดีมาเลยนะครับผมก็จะได้เป็นอลูมิเนียมละนะครับผมอ่ะพูดตรงๆเลยว่าข้อแตกต่างตัวนี้กับ Brompton ก็คือมันจะไม่มียางไอตัวกันหลุดด้านในนะตัว Brompton มันขึ้นไปแล้วมันสามารถสุดได้ก็คือมันจะไม่หลุดนะครับผมแต่ว่าตัวเนี้ยมันขึ้นไปปุ๊บมันสามารถหลุดได้เลยเพราะฉะนั้นตอนขึ้นก็ระวังกันหน่อยนะครับ ผมจะแนะนำว่าให้ใช้ ชอล์กนะครับผมหรือว่าพวกสีเขียนเหล็กอะไรต่างๆเขียนไว้ว่าเราหมายอยู่ที่ไหนนะครับผมเรากางขึ้นมาปุ๊บเราก็เห็นขีดของเราปุ๊บเราก็จะได้ปั่นได้เลยนะครับผมเพื่อความสะดวกเนาะแต่ว่า Brompton นะมันจะมีตัวแบบมันจะมีตัว limit นะครับมันจะมียางเป็น limit แล้วก็มันจะมีตัวแต่งเป็น limit ตัว limit ให้ด้วยก็คือเราดึงมาปุ๊บมันก็จะสุดแค่ที่ของเราเงี้ยอันนี้ก็เป็นลูกเล่นของตัว Brompton กันตัว Gravity ก็ไม่ได้ทำนะครับผมแต่ว่าตัว Gravity ตัวนี้ได้หลักอานที่เป็น CNC มาแล้วนะครับผมตัวนี้เบามากนะครับผมมาควบคู่กับเบาะเจลตัวนี้ก็ถือว่านิ่มละ เปลี่ยนเบาะจากตัวเดิมนะครับผมกลายเป็นตัวเบาะเจลตัวนี้มันก็จะนิ่มกว่านะครับผมด้านแฮนด์ตัวนี้ ถ้าเทียบกันตัวนี้คือ Hand S นะครับผม S ก็คือตัว Hand Sport ลักษณะการปั่นก็จะเป็นการปั่นที่ก้มลงไปกว่า เพราะว่าตัวท่อนเนี่ยจะสั้นกว่านะครับผมการปั่นก็จะทำให้เป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมมาควบคู่กับ 6 เกียร์แบบนี้ก็สามารถทำความเร็วได้ดีมากขึ้น หลายคนที่ใช้บอมตันหรือว่าใช้จักรยานพับแบบเนี้ย คุณรู้วิธีการปั่นของคุณละคุณอาจจะบอกว่าเอ้ยรอบขาไม่พอนะครับผมเอ้ยผมชอบขึ้นเขามากกว่าอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะรู้สไตล์การปั่นของคุณแล้วคุณก็สามารถแต่งง่ายๆเลยนะครับผมเดี๋ยวนี้ของแต่งเยอะมากเลยไอ้จานเนี่ย นะครับผมใส่เลย58ฟัน60ฟัน62ฟันใหญ่ๆมีของแต่งเยอะแยะนะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ยเป็น S เป็นสายซิ่ง คุณใส่จานใหญ่ๆคุณก็สามารถซิ่งได้นะครับผมไม่ขี้เหร่จริงๆนะลูกเล่นเขาเยอะนะครับของเล่นเขาเยอะมากเลยรถประเภทนี้นะครับผม แฮนด์ S แบบนี้ มาพร้อมกับปลอกแฮนด์จาก ODI นะครับผมเป็นซิลิโคนนิ่มๆตรงนี้แล้วก็ตัวสับจานตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่แล้วนะครับผมหน้าตามันจะ หน้าตาเป็นแบบตัว modern ของรถพับแบบนี้เนาะนะครับผมก็สามารถควบคุมทุกอย่างได้แค่นิ้วเดียวนะครับผมทั้งผลักทั้งดันนะแล้วก็การเบรกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่พัฒนาขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีกระดิ่งด้วยแถมด้วย นี่มีกระดิ่งแถม ตัวนี้ แล้วก็ของเล่นอีกนิดๆหน่อยๆนะครับผมที่เขาแถมให้ไม่ว่าจะเป็นดั้งที่สามารถใส่กับกระเป๋าได้เลยนะครับผมหรือว่าตัว สูบลมนะครับผมที่ติดกับรถไปด้วยทุกที่คุณเอาไปต่างจังหวัดไม่ต้องเอาสูบไปสามารถ กางมาเรียบร้อยแล้วเอ้ยยางอ่อนนะก็ใช้สูบที่เขาแถมมาให้นะครับผมสามารถสูบได้เลยแล้วก็ดั้งตัวนี้เล่นยังไงนี่ผมมีของเล่นให้ดู แทนก็มีกระเป๋านะครับผมเป็นลายอังกฤษด้วยนะก็เข้ากันดีนะกับตัวสีดำแดงแบบนี้นะครับผมมาจาก ค่ายเดียวกันนั่นแหละข้อดีของกระเป๋าตัวนี้ก็คือมันจะมีความแข็งจะมีความดามเหล็กอยู่ด้านหลังแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็จะมีกระเป๋าลักษณะนี้ตลอดจะมีสายสะพายแบบนี้ นะครับลักษณะก็สามารถใส่โน้ตบุ๊กได้เลยสบายมากเลย 13-15 นิ้วนะครับผมก็สามารถใส่ได้เลย แต่ต้องมีตัว soft มันหน่อยก็ดี นะครับผมแล้วก็มี rain coat ให้ตัวนี้นะครับมี rain coat ให้ มีสายสะพายให้นะครับผม แบบนี้แล้วก็ ไปทำงานใช่ไหมครับคุณจะปั่นไปทำงานก็ ติดข้างหน้าติดปั่นได้เลย ดูมีที่ใส่กระติกน้ำให้ตรงนี้ด้วยนะครับผมหลายคนถามว่าจะปั่นนี่ใส่กระติกน้ำยังไงก็สามารถซื้อกระเป๋าตัวนี้ไปด้วยนะครับผมในราคา 1,400 บาทกระเป๋าตัวนี้ไม่แถมนะครับ 1,400 บาท แล้วก็ถ้าถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วปุ๊บหรือถึงที่โรงเรียนแล้วปุ๊บก็ดึงออก สะพายกระเป๋าพับหยิบถือเดินเข้าออฟฟิศ เจ๋งไหมครับผมไลฟ์สไตล์แบบนี้ ทั้งได้สุขภาพแล้วก็ ช่วยลดโลกร้อนได้ด้วย <laughs> ครับ โอเคครับ เข้าสู่ 2 คำถามสำคัญสุดท้ายนะครับผมว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 18,900 บาท ตัว 6 เกียร์นะครับผม ตัว 3 เกียร์ราคาอยู่ที่ 15,900 บาท สำหรับ หลายๆ คนอาจจะถามว่าจะซื้อตัวไหนดี 3 หรือ 5 เกียร์นะครับผม ถ้าคุณปั่นทางเรียบอย่างเดียว คุณปั่นแบบ ไม่ได้ไปหลาย ๆ พื้นที่นะครับผมแนะนำเป็นแบบเป็นแค่ทางเรียบอย่างเดียวจากออฟฟิศกลับบ้านจากบ้านไปออกกำลังกายเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรเงี้ยไม่ได้ขึ้นเขาขึ้นดอยขึ้นอะไรนะครับผม 3 เกียร์ก็เพียงพอนะครับหรือว่าถ้าคุณต้องการ เที่ยวให้ไกลขึ้น ให้เลือกพื้นที่ได้มากขึ้นตัว 6 เกียร์ก็เหมาะสมนะครับผมแต่ว่าตัว 3 เกียร์ที่มาก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นแฮนด์ตัว M นะครับผมหรือว่าตัว P อะน่าจะเป็นแฮนด์ตัว M นะครับผม แฮนด์มันจะนั่งสบายกว่า position ในการนั่งจะสูงกว่านะครับผม ก็แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วก็การปั่นของคุณมากกว่านะครับผมแล้วก็ทางร้าน Palm Bicycle มีแค่ 2 สีนะครับผมเป็นตัวสีนี้ดำแดง แล้วก็ตัวสีที่ผมรีวิวไปคราวที่แล้วครับเป็นสีเขียวส้มนะครับผมวันนี้ผมมารีวิวตัวสีดำแดงเพราะมันก็สวยเหมือนกันนะครับผม สนใจสามารถสั่งซื้อใน Shopee ได้เลยนะครับผมก็อยู่ในอันเดียวกันกับที่ผมขายก่อนหน้านี้ก็ไปเลือกเอาเป็น option 6 เกียร์หรือว่า 3 เกียร์นะครับผมเลือกกันได้เลย โอเคคำถามสุดท้ายน้ำหนักจริงมันเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาชั่งกันนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ 13.21 นะครับผมก็ มาตรฐานนะครับผมไม่ต่างอะไรกับแบรนด์ดัง ๆ เท่าไหร่นะครับผมราคาน้ำหนักมันก็อยู่ประมาณที่อยู่แล้ว ครับผมลากันไปก่อนครับกับตัว Backer Gravity X นะครับผมได้มาน้อยน้อยมากนะครับผมแต่ก็ตั้งใจเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆชาว YouTube ฟังนั่นแหละ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับผมทางร้านเราเนี่ยพยายามหารถ กว้างมากเลย ตั้งแต่ถูกถูกยันแพงๆนะครับผมที่มันผ่านเข้ามาในร้านเนี่ยหรือว่าที่ผมมีโอกาสเนี่ยผมก็จะมารีวิวให้กับเพื่อนๆฟังนะครับผมก็ไม่อยากพลาดก็กด subscribe เลยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ